โอเคครับพบกับผมหนอน Channel อีกเช่นเคยนะครับ นี่ แป๊บนึงนะทุกคน แสงเข้าแป๊บนึงนะ วันนี้ก็จะมารีวิวของครับ เป็นช่องรีวิวของไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ก็แผ่นป้ายทะเบียนนะ ก็แค่ได้ตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่ครับเพิ่งได้มา เมื่อวานนี้ผมไป สอบมาก็เลย เอาวันนี้นะ ก็เขาบอกว่าให้รีวิวให้ด้วย ได้ครับถ่ายคลิปเขาบอก โอเคแบบค่อยๆแกะนะ มันจะเป็นเออแผ่นป้ายทะเบียนไทเทนะ มาจากจังหวัดกรุงเทพครับ เขต ลาดกระบังนะครับ เขาย้ำมาว่ารบกวนถ่ายคลิป ก่อนเปิดพัสดุ เพื่อเป็นหลักฐานในการ กรณี สินค้าชำรุดนะ ได้รับสินค้าไม่ครบอย่างเงี้ยทุกคน ก็ หากได้ถูกต้องเขาก็บอกให้รีวิวให้ห้าดาวนะแต่ก็ดูก่อนนะ ของดีจริงเปล่า ของไม่ดีผมก็ไม่ให้ห้าดาวนะทุกคน นี่ครับ จะกลายเป็นรีวิวของไปเรียบร้อยครับ โอ้นี่ครับ เราได้ครบนะ สาเหตุทำไมผมถึงสั่งมาก็คือ น็อตข้างหลังผมอ่ะเออน็อตตัวเมียมันติดข้างหลัง คราวนี้ผมเลยต้องสั่งใหม่ ก็สีนี้น่าจะสวยอยู่แต่ไม่รู้นะทะเบียนผมจะ เป็นรอยไหม ก็ใส่นี่ไปเลย เรียกว่าผมจะเอาน้ำประกบอ่ะไอเป็นพลาสติกอ่ะ ที่ผมเคยใส่ไม่รู้จะได้ไหมเรามาดูกันครับ ตอนใส่อาจจะไม่ถ่ายนะขาตั้งกล้องผมอยู่กับครูเขายังไม่เอามาให้ผม นี่ครับ อุ้ยสวยอยู่นะทุกคน ก็ รีวิวไปในตัวเลยครับ ร้านไม่ขอไม่ไม่ขอบอกนะ ร้านภาษาอังกฤษครับ ลายสวยครับ นี่ครับลายสวยมาก เนี่ยมันจะ เป็นรูแบบเนี้ยแต่ไม่รู้มันจะเอา อันนั้นประกบได้เปล่า ครับแกะก่อนทุกคน วี อาร์ ในเอในตำนานผมก็ กลับมานะ หลังจากที่เอาไปทำ ไว้ง่ายมีอู่บุอู่ บางอู่นะครับ เอารถไปจอดห้าเดือนไม่ทำให้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะ แต่ไปทำที่อีกที่หนึ่งก็แป๊บเดียวเสร็จครับ แต่ก็คือถังน้ำมันรั่วตอนนี้ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะถ่าย รถ ให้ผมให้ดูนะ นี่ครับ ก็ได้มาจะมีแผ่นเหล็กอันนึง แล้วก็ อะไรเนี่ย พวกน็อตนะครับ จัดไปครับ โอเคครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมไปใส่ดูแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ